สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กันกับแองจี้และ
สวัสดีค่ะ อีจริงค่ะ
กับชีวิตชอบเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ร้านอาหารอะไรจ๊ะ
ใช่ค่ะ ร้านนี้ชื่อร้าน Casia
อยู่ที่
อยู่ที่โรงแรม Chatrium Grand Bangkok
ใช่ค่ะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านแบบ Fine Dining แบบว่าอลังการงานสร้างรู้สึกว่าเอ้ยจะมาลองซะหน่อยเนี่ยจริงๆก็ได้ยินชื่อมานานละ
ใช่เขาบอกเป็น Fine dining ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าที่นี่เขาเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชิมพร้อมๆกันค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาเริ่มกันนะคะที่มาถึงแอบกระซิบว่าไม่มีคนเลยนะ
คือไม่ใช่จริงๆวันนี้เหมาร้านปิดร้านเพื่อแองจี้คนเดียวใช่
ที่พูดไปมันไม่มีคนเลยอะ อ๋อจริงๆปิดร้านเพื่อน เขินนี่ถ้าเกิดเธอจีบฉันนี่คือจีบติดไปแล้วนะคะแต่งเลยค่ะ <laughs> แซวนะคะก็เข้ามาก็คือเปิดลิฟต์ออกมาพนักงานก็คือบอกว่าสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยเลยนะน่ารักน่ารักมากนะคะแล้วก็เราก็
มีผ้าเช็ดมือ
มีผ้าเช็ดมือเป็นผ้าเย็นนะคะเช็ดมือกัน
ชอบร้านนี้เขามีผ้าเช็ดมือ เฮ้ยกลิ่นเขาดีอ่ะ
ใช่กลิ่นแบบ
กลิ่นเขาหอมๆเหมือนขนมเลย
หอมๆน่ารักน่ารัก
ขนมปังของเรามี 3 แบบค่ะ มี focaccia sourdough แล้วก็จะมีเป็น lavash ค่ะ
รับอะไร
นะคะ แล้วก็ทีนี้เขามีเนยมาเสิร์ฟให้เรา
ใช่เขาบอกว่าที่เนี่ยเนยที่เนี่ยพิเศษนะก่อนอื่นทุกที่เนาะวันนี้เราสั่งไปเป็นแบบ6คอร์สนะคะอลังการมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยทุกที่เขาก็จะมีขนมปังมาให้เรากลัวเราไม่อิ่มนะก็คือแบบหลอกล่อให้เราอิ่มก่อนนะคะก็คือวันนี้นอกเหนือจากขนมปังเนี่ยขอให้ดูนี่ก่อนเป็น
ใช่ใช่
เนยพิเศษเฉพาะของที่นี่เธอเขาบอกว่าตัวนี้เป็นเนย
เนย
อะไรอะลืมละ
ฉันจำไม่ได้ แต่ว่าฉันจำได้นี่เป็นปาปริก้า
เป็น black salt อันนี้เป็น something เนยทำเนยแล้วก็ข้างบนเป็น black salt นะคะก็จะแบบมีความเป็นแบบ black salt เลยตอนแรกนึกว่าเซซามินะค่ะมาแล้วนะคะของ starter ของเราอย่างแท้จริงนะคะก็เป็นตัว
ใช่ค่ะ
oyster จ้า ดูดีมากเลยดูสิ
เขาเรียกว่าอะไรจิว
มันแบบ
oyster อะไรก็ไม่รู้ว่า
บอกว่าเป็นอะไรแล้วเขาบอกว่ามันเป็นแบบ
เป็น Limousin oyster
Limousin oyster นะเธอไม่ใช่ oyster ธรรมดาธรรมดานะจ๊ะปกติกินแต่
ใช่
Fine de Claire ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ว่าแบบคือยังไงนะ
ใช่ใช่ มันจะต้องว้าวแน่ๆเลยระเบิดในปาก เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
มาเขาบอกมันจะมีสัญลักษณ์ตัว G อ๋อใช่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 
อ๋อใช่มันจะปั๊มตัว G อยู่ข้างใต้
ใช่
ตรงนี้เลยนะ
มันไม่ธรรมดาเลย อร่อยเนาะ
คือมัน creamy จนงงว่ามัน creamy เพราะซอสหรือ creamy ด้วยตัวของน้อง
คือ
oyster เอง
มันแตกต่างกันนะคะ ปกติแล้วถ้าเรากิน Fine de Claire มันจะเบาๆ แต่นี่มันมีความ creamy แต่ว่ามันอร่อย
ครีมอ่ะ
อร่อยเลยอ่ะ มันดูแบบ
แล้วกลิ่นทะเลมันไม่ได้แบบ
จ๋า อร่อยอร่อยอร่อย
แต่ถามว่าไม่ได้สดชื่นเหมือน Fine de Claire แต่อาจจะเป็นเพราะซอสด้วยหรือเปล่าวิธีการปรุงหรือเปล่านะแต่มันก็
ใช่ใช่ แต่อร่อยเราชอบ
อร่อย
จานแรกผ่านไหม
ค่ะ
ผ่าน
ก็มาแล้วนะคะสำหรับ
ในกล้องจะเห็นปะ
starter ตัวที่ 2นะคะ
ตัวที่สอง
ก็คือเป็น King Crab น่ากินมาก อันนี้คือดูดีมาก น่ารักมากนะ แล้วเขาบอกว่ากินได้ทุกอย่างเลยนะคะในนี้นะ
มา
เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
ลองก่อนอร่อยเลย
อร่อย
อร่อยอร่อยจริง
อร่อยมาก
อร่อยมาก ก็คือแบบสดชื่น แล้วแผ่นก็แบบบางๆกรอบๆอร่อยอร่อยเลย อืมอร่อยน่าอร่อย
อร่อย มีดสวยมากนอกเรื่องนิดนึง
อืมชอบนะ
อันนี้อร่อย
อืม
แล้วข้างล่างเนี่ยเป็นหอมใหญ่ เป็น onion เนาะ
คือมันสดชื่นอ่ะแล้วมันไม่หนักอ่ะ
มันสดชื่นมาก
มันสดชื่นอ่ะ
แล้วมันกรอบ แล้วมันแบบ
เบา
อร่อย อันนี้คือแบบดีเลย มาต่อกันที่ Duck Consommé นะคะก็
ๆใช่ ค่ะ เป็น duck consommé ที่สวยที่สุดที่ฉันเคยกินมาเลยอ่ะ
สวยมา ก คือแบบ
มันมีหลายสีด้วยไหมถือว่าป่ะมันมีหลายสี
ใช่ แล้วหอมมาก แล้วมันแบบ คือการแบบ present คือแบบ ฉันชอบมากเธอ แล้วฉันชอบความที่ เกี๊ยวมันตะจิ๋วแค่เนี้ย มันแบบ นะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ
มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตชิมไปพร้อมๆกันว่ามันแบบ
มาค่ะมาชิมกัน
อร่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกแล้วมันเป็นโฟกาทะเลข้างใน โฟกา
โฟกัสอร่อยนะ แต่ว่า แป้งหนักนิดนึง
แป้งบางๆกว่านี้ แป้งบางกว่านี้ แต่น้ำซุปเขาโอเคนะเราชอบตอนมันเป็นบั้นสะโพก ไม่รู้เขาอยากให้เพราะมันอยากให้มี texture ป่ะ เหมือนแบบคล้ายๆแบบพาสต้าที่มันแบบไม่สุกมากอ่ะอืม
เนื้อแข็งๆนะคะ แต่ว่า จริงๆตัวไส้อะชอบนะ มันเป็นโฟกาแต่ว่า แป้งมันแข็งไปหน่อย
อืมแป้งบางๆกว่านี้
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูต่อไป
จานต่อไปของโปรดแองจี้ มันก็คือ scallop
Scallop เธอจานนี้ดูเวอร์มาก แล้วก็คือแบบ อันนี้คือตอนแรกคิดว่าเป็นเบคอนธรรมดาคือแก้มหมูนะคะแล้วก็อันเนี้ยคือขอยอมรับนะ
แก้มหมูค่ะแก้มหมู
ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่เขาบอกว่ามันเป็นเยรูซาเล็มแอนติโชกแล้วก็
ใช่
อะไรก็ไม่รู้นะ เราลองชิมดูแล้วกันนะ
ชิมเลยชิมเลยชิมเลย
อยากชิม scallop มาก
คือจริงๆอยากชิม scallop นั่นแหละแต่ว่าจริงๆตอนแรกคิดว่าเป็นเบคอนในเนี้ยข้างบนน่ะที่บอกว่าแก้มหมูอะเธอฉันคิดเป็นเบคอนแล้วเขาบอกว่ามันมีซอสนะเป็นซอสอะไร something เนี่ยแหละที่กิน แล้วเราก็ต้องจิ้มซอสด้วยไหม
อืม
อืมอร่อยเนาะ
อืมอร่อย
อร่อย
ชิมไอตัวแอนติโชกก่อนนะ
เขาบอกมันเป็น อะไรอะเยรูซาเล็ม ไม่เคยได้ยินเลยตั้งแต่กินข้าวมาจนทุกวันนี้ ฉันคือขอชิมนิดเดียวนะไม่กล้ากินเยอะ ไม่รู้มันคืออะไร
เหมือนมัน
เหมือนมันอะ
แต่หวานกว่า
แต่มันหวานอะหวานกว่ามันอะ
อร่อยนะ
อร่อยดีแต่ว่า เราไม่รู้เรากินอะไรเข้าไปมันปลอดภัยใช่ปะ
อาร์ติโชกไงอาร์ติโชกไม่รู้จักหรอมันเป็นสีเขียวๆ
แต่ว่า
ต้องหั่นเอาใบออก
มันไม่ใช่เหมือนที่ชอบมันเป็นสายพันธุ์หนึ่งฮะ
อืม อร่อย แปลกดี
อร่อยดีค่ะแปลกดีแล้วก็เป็นของที่แบบ
ผ่าน
ไม่เคยได้ยินชื่อแต่กินแล้วรสชาติไม่แปลก
แล้วก็ scallop คือสวยงามตา ผ่านค่ะ ค่อยยังชั่วหน่อยนะ เอาจริงตอนแรกยอมรับนะว่าแบบแอบเป็นกังวลเพราะว่าร้านไม่มีคน มาถึงกันที่ main course นะคะขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ
แต่ว่า เราเลือกกันไม่เหมือนกันวันนี้
เป็น beef ค่ะ เนื้อวากิว A5 นะคะ เป็นเสิร์ฟมาในความสุกแบบ medium rare คือเห็นแล้วก็แบบ
Medium rare
เออ ใช่
อันนี้เป็นปลาอีกอันหนึ่ง
แล้วของคุณพี่ เป็น turbot ใช่ไหม แล้วเขาบอกว่าอันนี้เป็น
turbot
vongole นะคะ
อ๋อโอเค
เรามาชิมกันค่ะ
เดี๋ยวเราลอง
ขออนุญาต
ชิมกันคนละตัวเนาะ ว่าเป็นยังไงของฉันมีคาเวียร์
โอ้ย
top ด้วยอ่ะเธอ
เธอเนื้อคือแบบไม่ต้องหั่นเลยอ่ะ คือกระชากหลุดออกมาเลยค่ะ
จริงป่ะ
จริง
เดี๋ยวฉันขอกินอุ้ยนี่มันเป็นวองโกเล่นะเนี่ยมันดูน่ากินมากเลยฉันขอกินกัน
ละลายในปาก
จริงมั้ยอร่อยใช่ปะ
อร่อยมาก
เขาทำฉันว่าอาหารเขาที่เนี่ยเขาทำหน้าตาสวยมาก จริง
ทำไมไม่มีคนอย่างงง
งงมาก แต่ทำไมถึงไม่มีคนฉันไม่เข้าใจตรงนี้ ฉันอยากรู้มากว่าทำไมเขาถึงไม่มีคน
อร่อย
แต่เขาทำ
ชิมของเราปะอยากให้ชิม มาต่อกันที่ pre dessert สวยมาก
อร่อยมากเลย
ประทับใจตั้งแต่จานแรกจนจานสุดท้าย อันนี้เป็น
รีบกินกันเถอะละลายแล้ว
pre นะคะ มัวแต่ คุยโทรศัพท์กันคนละทีสองทีเองค่ะ
เมามอย อร่อย เปรี้ยว
สดชื่นมาก
ๆแล้วฉันชอบอ่ะเหมือนซอเบต์อันเนี้ย มีส้มด้วย
แล้วมันจะมีความเป็นแบบ เยลลี่เยลลี่อ่ะเธอเป็นเยลลี่แบบ แปะอยู่ด้านบนนะคะโอ้ตักไม่ขึ้นนะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเอาพืชตระกูลแบบผลไม้ตระกูลซีทรัส ก็คงจะเป็นส้มๆอะไรประมาณนี้มะนาว อร่อยมาก
เมื่อกี้แอบถามเขาว่าทำไมเนื้อที่นี่มันนิ่มจังเขาบอกว่า เนื้อวัวที่เนี่ยพิเศษก็คือเป็นเนื้อที่เลี้ยงด้วยอะไรนะถั่วเหลืองสีดำ
ถั่วดำ ถั่วดำเขาบอก
ถั่วเหลืองสีดำ
อ๋อเหรอ
<laughs> เชื่อนี่เขาบอกถั่วเหลืองสีดำนะคะเพราะว่ามันคือซอย black soybean นะคะ ก็เลยทำให้ได้เนื้อที่แบบ เขาบอกว่าใช้อะไร 95% อะไรสักอย่างในการเลี้ยงมั้ง
เขาบอกว่าถ้าเราแบบเหมือนเนื้อที่เนี่ยมันจะทำให้ถ้าเลี้ยงด้วยถั่วดำตัวเนี้ยค่ะมันจะแบบทำให้เป็นเนื้อA5 วากิว 95%
ใช่
นุ่มมากอร่อยจริง
ยอด pre dessert ประทับใจเหลือสุดท้าย dessert ของจริงว่ายังไงเจอกันค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
มาค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดของเราก็คือ ของหวานแล้วจ้า dessert น่ารักมากเลยดูสิน่ารักสุดๆไปเลยนะ
อิ่มมาก เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับไอติมวานิลานะคะ
ใช่พร้อมกับไอติมวานิลาค่ะตึ้ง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 
นี่ อืม อร่อยอ่ะ
อืม
มันเหมือนเป็นแบบอะไรกรอบๆไม่รู้อะไม่รู้อะ
คาราเมลอ่ะ
อืม เหมือนเป็นน้ำตาลเป็นน้ำตาลเคลือบ
อืม
อร่อย
ทานกับไอศครีมคือแบบ
เข้ากันมาก
อืมอร่อยอ่ะ
อร่อยเลยอร่อยเลย
เอาจริงเหนือความคาดหมายนะ
อืม
เลิศนะ ค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็คือ Petit Four นะคะ ก็ Petit Four ของเขามากัน 3 คำคนละ 3คำนะคะ
ธรรมดานะพี่โคที่นี่
ก็มีช็อกโกแลต มีไอเยลลี่ แล้วก็มีมาการองเขาบอกว่าจะออกเปรี้ยวๆนะคะ แล้วก็เราก็แอบสั่งชามาเพิ่มนะคะ เพราะรู้สึกว่าอยากได้ชาร้อนๆ ก่อนนอน อ่ะ มาเริ่มเลย เขาแนะนำให้ทานตัวนี้ก่อนช็อกโกแลตนะ
ไม่หวาน
อืม
เหมือนมีเหล้าเลยอ่ะ
ไม่นะ
เหรอ ขมอะ หรือว่าช็อกโกแลตแท้ต้องขม
ช็อกโกแลต ร้านเขาช็อกโกแลตเธอ
โอเคอะ ตัวต่อไปเขาให้กินตัวไหนเมื่อกี้
ตัวนี้มาการอง
เยลลี่เนาะเดี๋ยวกินนิดเดียว
อืม
อื้อหือ เปรี้ยวมาก เป็นอะไรเมื่อกี้เขาบอก
บอกว่าจะเปรี้ยวหน่อยนะคะเขาบอกกันเนี่ย
เปรี้ยวจี๊ดเลย น้ำลายไหลเลยอ่ะ
อร่อยไหม
เราชอบนะ มันเหมือนมีมะกรูดอ่ะ
อืมเปรี้ยวมาก
หอมมะกรูดแต่เราอร่อยดีอันเนี้ย อันนี้ดีกับเยลลี่
โอเค ไม่ได้ว้าวที่สุดแต่ก็ไม่ได้แย่
มินเขาอร่อย
แต่วันนี้happy ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวนะคะร้านอาหารที่แบบว่าเป็นอาหารคอร์สนะคะของ Casia นั่นเองนะคะ
ใช่ คาเซียอร่อยดีค่ะ
อร่อยมากนะวันนี้เราทานไปทั้งหมด 6 คอร์สด้วยกันนะคะอยู่ที่หัวละคนละ 3,999 บาท
3,990 บวกบวก
บวกๆนะคะก็ประมาณ 4,000 กว่า
3990
นั่นแหละนะ by the way นะคะก็ประมาณ 4,000 กว่าบาทนั่นเองนะคะไม่รวมน้ำนะคะก็ประทับใจอร่อยมากแล้วก็จริงๆทุกอันแบบดีมากๆอย่างน้อยคือจัดจานมาสวยงามให้มันสมกับความเป็นเชฟฝรั่งเศสจริงๆนะคะอยากให้ทุกคนมาลองมากเพราะวันนี้เรามาไม่มีคนเลย
ค่ะ โต๊ะเดียว
โต๊ะเดียวนะแต่อยากให้ทุกคนมาลองจริงๆคือมันเหนือความคาดหมายมากๆแล้วก็พนักงานอะ
คือ unexpectation อะ
ใช่แล้วรักพนักงานอะน่ารักมากคือดูแลเราแบบตลอดเวลาจริงๆนะคะเมื่อกี้แบบเชฟก็อุตส่าห์ไปเรียกมา แล้วเชฟมาสวัสดีแล้วพอเราเดินไปถ่ายรูปกับเชฟออกมาก็คือแบบมาจัดที่นั่งให้อะไรอย่างงี้นะอยากได้อะไรก็คือพร้อม standby ตลอดเวลาฉะนั้นตอนนี้พูดอยู่ก็มีเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ ค่ะ
นั่นเองนะคะก็อยากให้ทุกคนมากันเนาะก็วันนี้นะคะแองจี้และ
จริงๆค่ะ
เราขออนุญาตลาไปก่อนนะคะจาก Casia Chatrium Grand นะคะไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าเดี๋ยวพาไปกินที่อื่นต่ออีกสำหรับวันนี้อิ่มมากแล้วขอตัวไปก่อนนะคะไปแหละบ๊ายบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ